อ่ะวันนี้จะมา เรื่องการทำสปาเลยทำสี นะ นี่การทำสปาสีพอเราทำ อ่าความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มมาลงสีได้นี่คือเราทำสีอย่างสีขาว เราสามารถ ไล่ มีการใช้พู่กัน หรือไม่ก็ ตัวพ่นคล้ายๆปากกานะเขาเรียกว่าคล้ายๆปากกา อ่าพ่นได้เหมือนกันในกรณีที่ถ้าทำสีแบบหมดเลยนะ ทำสีหมดเลยอ่ะ คือรองเท้านี่เราสามารถทำสีอะไรได้สีก็ใช้สีย้อมหนังสีย้อมพวกหนังของมันโดยตรงอ่ะมันมีสีน้ำ ก็ต้องดูว่าหนังมันเป็นสีอะไร แล้วก็มันมีเทคนิคการผสมสีนะ การผสมสี เพราะสีนี่มันไม่ใช่ว่า สี มันเรื่องการทำสปาเนี่ยสำคัญคือการต้องผสมสีเป็นนะต้องผสมสีเป็นด้วยนะเพราะว่าถ้าเราจะไปทำสปากระเป๋าทำรองเท้าเนี่ย เราต้องผสมสีเป็นด้วยตรงเนี้ยก็เรียนเรียนรู้กันได้หัดหัดเรียนรู้หัดเรียนรู้การผสมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันสบายอย่างมันมีให้รู้หมดเข้าไปใน Google เข้าไปใน YouTube อะไรก็ว่าไปในการผสมสีแล้วเราหัดหัดผสม พอเราผสมสีเป็นอะไรเป็นเราก็จะเริ่มมาทำพวกสปาพวกนี้ได้ นะ แต่สปาเราก็ต้องดู ดูรองเท้าด้วยบางคนก็สู้หรือเปล่าบางคนถ้าไม่สู้ราคาก็อย่าไปอะไรก็มากเพราะการทำสปามันมันเป็นการทำอะไรที่ช้ามากเพราะมันต้องเก็บรายละเอียดเยอะ เก็บรายละเอียดเยอะเหมือนกับเราทำ เหมือนกับเราทำสีรถยนต์นั่นแหละเหมือนเราทำสีรถยนต์นั่นแหละ มันไม่ได้มันไม่ได้ง่าย การทำสีในบรรดารองเท้าเรื่องทำงานในเรื่องการซ่อมในการทำสียากที่สุด การทำสียากที่สุดจะบอกว่า ว่าไม่ต่างอะไรกับการเราทำสีรถยนต์นะยิ่งกระเป๋าราคาแพงๆรองเท้าแพงๆเนี่ยสำคัญที่สุด สำคัญที่สุด